โอ้โห ภาพที่เห็นนี้คือมหกรรมเรือกระด้งนะครับ โอ้โห มีเป็นร้อยๆลำนะครับ มีเป็นร้อยๆลำ โอ้โห
ทำไม
โน่น แม่น้องพลอย แม่น้องพลอยนั่งอยู่ลำโน้น น้องพลอยนั่งอยู่ลำนั้นนะครับ ส่วนผมนั่งอยู่ลำนี้นะครับ โอ้โห โน่นครับ เห็นไหมครับ ไกลๆ นู่น เดี๋ยวจะซูมภาพให้ดู โอ้โห มหกรรมเรือกระด้ง โอ้โห อันนี้ในเวียดนามนะครับ เลยฮอยอันมานิดนึง อยู่ที่ซอนดองนะครับ
น้ำตรงนี้มันขึ้นไม่แรง
น่าจะเรียกว่าซอนดองนะ ผมก็อ่านตามภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห
เดี๋ยวจะให้คุณเป็นนักข่าวต่างประเทศอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห ดูดิครับ ผ่านหน้าไป น่าจะเป็นร้อยลำแล้วนะเนี่ย
เออ
น่าจะเป็นร้อยลำแล้วครับ น่าจะเป็นร้อยลำแล้ว
เอาแล้วคนนี้ยังไม่ใส่กันเสื้อกันร่มอ่ะ
น่าจะเป็นร้อยลำแล้วครับ ดูดิครับ โน่น ที่ผ่านไปก็เยอะ ที่กำลังมาก็เยอะนะครับ ข้างหน้าโน่น อ๋อ นี่คือเรือกระด้งแห่งเวียดนามนะครับ ใกล้ๆฮอยอันนะครับ ถ่ายมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมสุเอาอาหารนะครับ